รู้สึกว่าเอาจริงๆป่ะผมพูดดังกว่าทริปแรกอะรู้สึกว่าแบบ confidence ขึ้นนิดนึงครับ
รู้สึกว่าสนิทกับทีมงานมากขึ้นครับ แล้วก็กิจกรรมก็สนุกมากขึ้นครับ
สนุกครับยังไม่อยากกลับบ้านครับรู้สึกว่าอยากอยู่นานๆครับ
ผมว่าสนุกกว่าทริปแรก เพราะว่าเหมือนเราเรียนรู้การทำงานมากขึ้น แล้วก็รู้ว่าพอถึงจุดที่ได้พักผ่อนหรือว่าได้แบบฟรีสไตล์ของตัวเองอะไรเงี้ย ทุกคนก็จะแบบฟรีสไตล์แล้วก็พอทำงานก็คือทำงาน
มันเหมือนไม่ใช่การมาทำงานอะเหมือนมาเที่ยวมากกว่า อันนี้เป็นทะเลครั้งที่สองก็คือครั้งที่เคยมาแล้วครั้งหนึ่งอะแต่มันก็ยังสนุกอยู่ครับ
ต้องเป็นสวนน้ำสนุกมาก
ชอบเล่นเซิร์ฟนะ แบบว่ามันเป็นครั้งแรกด้วยอ่ะแล้วทำได้ดีนะ <laughs>
ชอบเล่นเซิร์ฟครับแต่ว่าเสียดายนิดหน่อยเพราะว่าไม่ค่อยมีคลื่นครับช่วงนี้อยากเล่นตอนแบบคลื่นใหญ่ๆแรงๆครับ
ชอบดำน้ำเพราะว่าคือจริงๆอ่ะผมไม่ได้ชอบดำแล้วก็แบบว่ายดูปลานะคือผมชอบดำแล้วก็อยู่เฉยๆอ่ะปล่อยตัวให้คลื่นมันซัดแบบ ไปเองอ่ะแล้วลอยไปกับน้ำแล้วก็หายไปเลย อะไรเงี้ย
อยากไปพังงา
ผมอยากไป เข้าป่าบ้าง
ผมขอตอบเหมือนครั้งแรกแล้วกันครับอยากไปทุกที่เลยครับ
ไปเหนือดีกว่าครับอยากกลับบ้าน
ผมอยากขึ้นเหนือครับผมอยากไปสัมผัสบรรยากาศข้างบน ว่าแบบว่าเฮ้ยที่เหนือเขาแบบ ใช้ชีวิตกันยังไง มีแหล่งท่องเที่ยวอะไร กินอาหารอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมให้พี่เบสเป็นไกด์
ก็เราสนิทกันมากขึ้นนะครับ ก็ทำสิ่งแปลกๆ เยอะอยู่ครับด้วยกัน
ก็ดีครับ ได้สนิทกันมากขึ้น หลังจากที่เจอกันครั้งแรก แล้วก็อาจจะมี ทะเลาะกันบ้างนิดหน่อย มีเสียน้ำตา แต่ก็ไหลลื่นครับ ชิล
เรารู้สึกว่าสนิทกับน้องมากขึ้นครับรู้นิสัยกันมากขึ้นแล้วก็สนิทกับพี่ทีมงานด้วยครับ
อย่างแรกคือความ relax ครับ บางคนที่ไม่กล้าพูดไม่กล้าคุยกับกล้องเลยกลับแบบพลิกมาแบบตกใจเลยอะอย่างวินนิ่งอะไรเงี้ยอยู่ดีก็แบบพูดกับกล้องเหมือนกับพูดกับพี่น้องๆคุยกับเพื่อนเลยอะมันก็กล้าขึ้นนะก็ดีใจ
ก็มีทีมงานใหม่เพิ่มขึ้นมา มีเกมสนุกๆที่มาจากพี่ครีเอทีฟคนใหม่ ทุกอย่างมันดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆครับ ทีมงานก็ได้คนใหม่เข้ามาเสริม แล้วก็พวกเราทุกคนก็ได้การเรียนรู้จากครั้งก่อนอะไรเงี้ยครับ
Exciting, excellent, fantastic, less tiring, relax, beautiful ครับ แล้วก็วิวสวย
สนุก มัน ฮา ตื่นเต้น มีความสุข สวย แล้วก็ขาวครับ
เค็มครับ เปียกครับ สนุกครับ เสียวครับ อร่อยครับ ขาวครับ แล้วก็ ง่วงครับ
ประสบการณ์ใหม่ หลากหลายครับ ทะเลเค็มใช่ อันนี้ครับพลาดไม่ได้จริงๆคนเยอะ รอยยิ้ม มิตรภาพ
คำแรกคือเอาแบบ basic ก่อนเนาะสนุกครับดำครับคำที่สามคือลุยครับอิ่มครับอิ่มเพราะว่าแบบมาที่นี่แบบโอ้กินดีอร่อย ชอบแล้วกันชอบ ฮง <laughs> เพราะว่าผมอะตั้งใจอยู่แล้วว่าเออแบบมา phuket มาทะเลใช่ป่ะเราก็ต้องทำตัวเหมือนหัวหน้าฮงอะไรเงี้ยแบบ เป็นฮงดูชิกอะ
อยากจะบอกกับวินว่าอย่างงอแงครับ ครับ อยากบอกกับเจว่าอย่างอนบ่อยครับ อยากบอกกับพี่เบสว่าอย่าเถียงเยอะครับ อยากบอกกับเยียว่าระวังพี่ด้วยครับ
อยากบอกกับพี่ทูนว่าอย่าบ่นเยอะครับ อย่าบอกกับวินนิ่งว่าอย่างองแงให้มาก
คำเดียวกันเด๊ะ
อย่าบอกกับเจว่าระวังปากให้มาก
โอ้
อยากบอกกับเยียว่าเป็นตัวเองให้มากครับ
อยากบอกพี่ตูนว่าพี่เป็นโคตรพี่ชายผมอะ บอก นิ่งว่า
ไม่รู้
รีบๆโตรีบๆเข้าใจจะได้ไม่งงแงไง
รีบๆโต
รีบๆแบบทำงานให้ดีอะไรอย่างนี้ทุกคนจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงเข้าใจไหม
ได้ครับ
อยากบอกเยียว่าทุกคำที่พูดอ่ะ มันคือคำแนะนำที่แบบมาจากความห่วงใยนะ อยากบอกพี่เบสว่า บางทีเวลาคิดอะไรอยู่อ่ะก็พูดออกมาได้เลยเราไปอยู่ด้วยกันแล้วก็ ไม่มีความลับไงถ้าแบบว่าเวลาผมพูดอะไรแล้วแบบไม่โอเคเงี้ยก็แบบบอกได้เลยว่าแบบเฮ้ยเจอย่าพูดแบบนี้
ขอโทษที่งองแงเยอะครับ อย่าเปิดเสียงดังมากบนรถ
<laughs> จะนอนใช่ไหม
บอกเยียว่า หยุดกวนได้กวนให้น้อยกว่านี้
อะไรวะ
พี่เบสก็หยุดจักรจี้วินให้น้อยกว่านี้เหมือนกัน
อยากบอกพี่ตูนว่าขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับ
บอกวินนิ่งว่า สู้ๆนะ อยากบอกพี่เจว่าใจเย็นครับ
โอเค
เรียนว่าขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนครับที่ยังนั่งดูเราอยู่จนถึงวันนี้เนาะคือทุกยอดวิวหรือยอดไลค์อะมันมีผลเนาะมันเหมือนเป็นกำลังใจให้เราทุกคนครับผม
เป็นแรงผลักดันที่ดีครับ
ใช่ ตอนนี้ก็กำลังซุ่มซ้อมเนาะ ก็รอติดตามด้วยนะครับ ซิงเกิลแรกของเรา <laughs> และถ้าชอบคลิปนี้นะครับเอ้ยไม่สิ ต้องชอบคลิปนี้นะครับ
ขอร้องครับ
แล้วก็บังคับให้ทำอะไร
บังคับให้ทำอะไรล่ะ
บังคับให้กดไลค์
กดแชร์ครับ
กดแชร์
กด subscribe ครับ
อ้าว กดกระดิ่งด้วยนะครับ
อย่าลืมติดตามพวกเรานะครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊าย
ครับผมเจอกันครับ
เจอกันครับ
บาย